สวัสดีค่ะ วันนี้เรายังอยู่ที่โฮปอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตุ๊ตู่จะพามาทำ activity ให้เหมาะกับช่วง summer ค่ะ แดดแรงบรรยากาศดี ลมเย็นนะคะ อยากรู้ว่าวันนี้จะมีอะไรสนุกสุดมัน ตามมาดูค่ะ
มีการทำมากมายเหลือเกิน
ค่ะคุณผู้ชมอาจสงสัยนะคะ เวลาที่ไปเที่ยวทะเลแถวลอนดอน ว่าทำไมถึงจะมี beach hut นะคะ เรียงรายไปหมดแล้วก็ที่นี่ค่ะ เป็นที่ที่มีชื่อเสียงมากกับ beach hut นะคะ เมื่อกี้ตุ๊ตู่ไปถามคนที่เขาเป็นเจ้าของ beach hut มาแล้ว รู้ไหมคะว่าหนึ่งหลังเนี่ย ราคาถึง หมื่นสองพัน ปอนด์ค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้ให้เช่านะคะ เขามีแค่ขายอย่างเดียว แล้วส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะ put stuff พวกเป็นของปิกนิกเก้าอี้ หรือไม่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้เล่นเรือใบนะคะ ก็เขาบอกว่าถ้าไม่มีเงินอย่าคิดค่ะ
คงจะเป็นฝัน เป็นได้แค่นั้นที่ฉันและเธอนั้นรัก
ตอนนี้ยังอยู่ในส่วนของเขาเรียกว่า Hove Lawn นะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะมี activity แตกต่างกันไป อย่างเช่นบางคนพวกแก๊งเขาก็จะมามีแก๊งเตะฟุตบอลของเขานะคะ ส่วนน้องเด็กกลุ่มนี้กับครอบครัวเขาก็จะมีว่าวเสียดายที่เราไม่มีว่าวไม่งั้นจะเอาว่าวจุฬามาเล่นแข่งกับว่าวเชลของน้องเด็กนะ
Yes, now. Original the cop back man. This is the Asian Batman Rutherford. Yeah. คนแขกก็มันคนจีนก็มันคนไทยก็มัน And all the ladies round the back town ก็บอกวันไหนก็ไม่มันแต่ถ้าเป็นวันจันทร์จะบอกว่า yes Monday. And I want y'all to come out with the big change.
No, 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 no.
นอกจากนี้นะคะที่นี่เขายังมี activity อย่างเช่นปีนเขาหรือว่าที่กิจกรรมสุดฮิต นี่ค่ะ ยู เค Bungee Jump ค่ะ แต่ราคาก็สุดฮิตเหมือนกันค่ะ แค่โดดหนึ่งครั้งนะคะ ห้าสิบ ปอนด์ค่ะ ถ้าใครสนใจมาที่นี่ค่ะ เขามีทุกอาทิตย์
คำสวยงาม ที่พล้ำพูดมาในเพลง เขียนลงไปจนเกินจากความ
วันนี้แดดแรงจริงๆค่ะ ก็เราจะต้องมาหาอ c เซสซอรี่ประดับให้เข้ากับช่วงริมหาดกันหน่อยค่ะ เรามาดูร้านนี้กันค่ะ เป็นไงคะ ราคาแค่หกปอนด์เองค่ะ แหมไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เดินไปเดินมาเราดันมาเจอคนไทยกันซะได้ ที่เขาบอกว่าในเขตของเส้น Brighton เนี่ย ก็จะมีงาน festival จัดอยู่เรื่อยๆ ก็เดินมาตั้งแต่โฮปนะคะ งานนั้นแล้วก็เราก็มาเจองานนี้ค่ะ แล้วก็มีร้านอาหารไทย เรามาเริ่มกันตั้งแต่ starter น่ากินมาก มีใครเคยเห็น spring roll อันใหญ่ขนาดนี้ไหมคะ อ๋อเขามีให้เลือกสองแบบทั้งอันเล็กและก็อันใหญ่ พี่เขาบอกว่าอันนี้ฝรั่งชอบมากค่ะ แล้วก็จะมีผัดหมี่แล้วก็มีผลไม้ด้วยนะคะ อยู่ทางโน้น เป็น mixed fruit ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนผลไม้บ้านเรานะคะ มีแตงโม มีองุ่น มีสับปะรดค่ะ แล้วก็มีเมลอนด้วย หรือแตงไทยก็ไม่รู้ บ้านเราเรียกแตงไทยหรือเปล่า ก็คล้ายๆกันค่ะ คล้ายๆกัน
บอกไปด้วยความใจดีของพี่เขาแหนหมู
อาหารน่าทานขนาดนี้คะพะแนงสีสดขนาดนี้นี่พี่เปิดร้านที่ไหนอยู่ด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อเปิดค่ะ แต่เป็นว่าเป็น Take away delivery
อ๋อค่ะ
อ่าแล้วกลางคืนเปิดเฉพาะกลางคืน
อ๋ออยู่ที่ Brighton นี่หรือเปล่าคะ
อยู่ที่ Brighton นะคะ
อ๋อค่ะแล้วงานนี้นี่คือพี่จัดทุกๆครั้งที่มีงานหรือว่าอะไร
ก็เขาจะมาประมาณสองครั้งต่อเดือน
อืม
แล้วก็เวลามี Special Food and Drink Festival
อืม
ค่ะ
ก็ไม่ใช่แค่สีถูกใจอย่างเดียวนะคะเพราะว่าชิมมาแล้วรสชาตินี้สุดยอดเหมือนกันค่ะ
สุขสำราญ วันเริ่มใหม่ สุขหัวใจ ไม่รู้เบื่อ เรามาแต่งเพลงรวม อยู่ด้วยกันตอนนี้ คงไม่มีเบื่อสุขอารมณ์อย่างนี้ คงต้องเพลินสักวัน รู้เช้าก็เพียงผ่าน แต่อยู่ด้วยกันตอนนี้
หลังจากที่ฟ้าเริ่มครึ้มนะคะทุกคนก็เริ่มเดินทางทยอยกลับบ้านวันนี้ก็เป็นยังไงบ้างคะหวังว่าคุณผู้ชมคงจะ get some idea สำหรับ weekend หน้าถ้าเกิดว่ายังไม่มีอะไรทำหรือว่าไม่มี activity ที่น่าสนใจ Brighton เป็นอีกที่หนึ่งค่ะที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดสำหรับวันนี้ตุ๊ตู่จะต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับตุ๊ตู่อีกเช่นเคยวันนี้ยังอยู่ที่โฮฟเหมือนเดิมนะคะก็อยู่ที่ริมทะเลค่ะเพราะฉะนั้นแดดร่มแดดไม่เอา สวัสดีค่ะกลับมาพบกับตุ๊ตู่อีกเช่นเคยนะคะวันนี้อยู่ที่โฮฟค่ะตุ๊ตู่จะมาทำ activity